สวัสดีค่ะ จากเพจ Top Mirror นะคะ วันนี้มีนาฬิกา แอล อี ดี จอสัมผัส สอง รุ่นนี้นะคะ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะคะ สอง รุ่นนี้จะใกล้เคียงกันมากเลย แต่ว่าตัวฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นแบบสายเลื่อน สายเลื่อนก็คือตรงนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเอาไปตัดนะ ก็คือเลื่อนปรับระดับแล้วก็ใส่ตามข้อมือของเราได้เลย ตรงนี้แกะออก ส่วนตัวฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นสายแม่เหล็ก สายแม่เหล็กก็คือไม่ต้องตัดสายเหมือนกัน ก็คือจะดูดติดแบบนี้เลย หน้าจอเป็นระบบ แอล อี ดี จอสัมผัสเหมือนกันนะคะ ดูเวลาได้แบบ เอ เอ็ม พี เอ็ม เดี๋ยวลองลองให้ดูสายชัดๆอีกครั้งนะคะ ตัวนี้เป็นสายแม่เหล็ก ดึงรูดแล้วก็ดูดติดแบบนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายเลื่อน สายเลื่อนปรับระดับได้ แกะตรงนี้ออก แล้วก็เกี่ยว สายเขาจะแข็งกว่าตัวสายแม่เหล็กตัวนี้นะคะ ตัวนี้สายจะนิ่มกว่าเนาะ เป็นสายถักเหมือนกัน แต่สายจะนิ่ม สายนิ่มแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้จะงอได้แค่นี้นะคะ งอได้แค่นี้เอง เวลาใส่นะคะ ลูกค้าก็เอาเกี่ยวลงอย่างนี้ แล้วก็กดล็อกที่หนึ่ง แล้วก็ล็อกที่สอง สองชั้นแบบนี้เลย สองรุ่นนี้นะคะ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ลูกค้าใส่อาบน้ำได้เลยนะคะ
ราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเท่านั้นค่ะ มีทั้งหมด สาม สี สีทอง สีเงิน แล้วก็สีพิงโกค่ะ